รวมใจพร้อมน้อมเทวาประทานชัย มงคลสมัยสมเด็จพระกนิษฐา ราชสมภพ คำรบการนบวันทา ชื่นประชาสรานซองก้องสกล พระการุณปกหนุนเกื้อเพื่อพระศก ทานอุทกน้ำพระทัยเกริกไกรผล ชนมายุยิ่งยืนนานเทพดานดล สำนึกล้นพระเมตตา ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทในกลุ่มกฟผ.
สิริพรรษา ราชสมภพ ครบ70 สุดาทิพย์ มิ่งจักรี ศรีสมร สุการดา นาถรพิน สิรินธร สิริกร ราชสองทรง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง บริษัท อสมท จำกัด มหาชน
รวมใจพร้อมน้อมเทวาประทานชัย มงคลสมัยสมเด็จพระกนิษฐา ราชสมภพ คำรบการนบวันทา ชื่นประชาสรานซองก้องสกล พระการุณปกหนุนเกื้อเพื่อพระศก ทานอุทกน้ำพระทัยเกริกไกรผล ชนมายุยิ่งยืนนาน เทพดานดล สำนึกล้นพระเมตตา ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทในกลุ่มกฟผ.
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
เดี๋ยวนี้ตัวเองเปลี่ยนไปอ่ะ ไม่บอกรักเขาเลย
รัสยานยาสีฟันสมุนไพรกานพลูใช้น้อยสะอาดผสานพลังน้ำมันกานพลูสารสกัดใบว่านหางจระเข้และใบฝรั่งช่วยให้ฟันแลดูขาวสะอาด
รักนะ
หอมสะอาด
สดชื่น ปากสะอาดมั่นใจ ใช้ยาสีฟันสมุนไพรรัสยาน
ไปเที่ยวกันครับ
อ่ะนะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง